ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีเด็กหญิงชื่อมะลิ รูปร่างน่ารักผิวขาวตาโต ชาวบ้านต่างเอ็นดูเธอ แต่ใครจะรู้ว่า ใต้รอยยิ้มหวานนั้นมะลิเป็นเด็กที่เอาแต่ใจสุดๆ อยากได้อะไรก็ต้องได้ ไม่เคยยอมให้ใครขัดใจ แม่ หนูอยากได้ตุ๊กตาเหมือนของไม้ถ้าแม่ไม่ซื้อให้ หนูจะร้องจนบ้านแตกเลย แม่ของเธอถึงกับน้ำตาคลอ เพราะไม่มีเงิน แต่ก็ยอมไปหาหยิบยืมจากเพื่อนบ้านมาให้ลูก พ่อของเธอทำงานก่อสร้างหลังคา เปียกฝน แม่ขายขนมในตลาด แต่ก็ยังต้องวิ่งหาเงินมาเอาใจลูกสาวสุดที่รักทุกครั้งที่เธอเรียกร้อง และนั่นคือเมล็ดแห่งความเอาแต่ใจ ที่เติบโตขึ้นทุกวันในใจของมะลิ โดยไม่มีใครหยุดมันได้
เมื่อมะลิเข้าเรียนมหาวิทยาลัยในเมืองใหญ่ ความเป็นอิสระทำให้เธอลุ่มหลงในแสงสี ติดเพื่อน ติดเที่ยว เธอไม่ไปเรียนหนีออกนอกหอพักตอนกลางคืน และมักจะหายไปกับกลุ่มผู้ชายที่เธอหลงไหลในคำพูดหวานหู พ่อแม่พยายามโทรหาเธอวันละหลายครั้ง แต่เธอไม่เคยรับสาย อย่าโทรมาน่ารำคาญ เธอตะคอกใส่เสียงปลายสายวันหนึ่ง ก่อนจะตัดสายไป
จนวันหนึ่ง เธอก็พบว่าตัวเองนั้นได้ตั้งครรภ์ ผู้ชายที่เคยบอกว่ารักเธอในวันนั้น กลับหายตัวไปจากชีวิตของเธออย่างไร้ร่องรอย มะลิไม่กล้ากลับบ้าน ไม่กล้าบอกพ่อแม่ เธอจึงตัดสินใจหนีไปอยู่กับเพื่อน ทำงานพาร์ทไทม์อย่างยากลำบาก ขณะที่ท้องโตขึ้นทุกวัน ชีวิตที่เคยสุขสบายจากการถูกรักและตามใจ กลับต้องเปลี่ยนไปเผชิญกับโลกที่โหดร้ายเพียงลำพัง เมื่อถึงวันที่มะลิคลอดลูกออกมา เธอได้ลูกสาวที่หน้าตาน่ารักไม่ต่างจากเธอในวัยเด็ก แต่น่าเศร้า ลูกสาวของเธอกลับเป็นเด็กที่เอาแต่ใจ ไม่มีความอดทน และใช้คำพูดทำร้ายจิตใจแม่ทุกวัน แม่ หนูอยากได้โทรศัพท์เครื่องใหม่ แม่ ถ้าไม่ให้หนูจะหนีออกจากบ้าน ทุกคำพูดคือเงาสะท้อนในอดีตของมะลิ และบาดลึกลงกลางใจเธอทุกครั้งที่ได้ยิน เธอได้ร้องไห้แทบทุกคืน และเพิ่งเข้าใจว่า ความทุกข์ที่แม่ของเธอเคยเผชิญ มันเจ็บปวดมากขนาดไหน
วันหนึ่ง หลังจากเก็บเงินได้พอ มะลิจึงตัดสินใจกลับไปยังบ้านที่เคยเป็นวิมานของเธอ แต่บ้านไม้หลังเล็กๆ กลับเงียบเหงา ประตูปิดสนิท เพื่อนบ้านคนหนึ่งเดินมาหาเธอแล้วพูดว่า กลับมาช้าไปหน่อยนะมะลิ พ่อของเธอป่วยหนัก ไม่มีเงินรักษา แม่ก็เสียใจมาก สุดท้ายทั้งสองก็จากไปเมื่อปีก่อนนี่เอง
มะลิถึงกับทรุดตัวลงหน้าบ้าน พร่ำเรียกหา พ่อ แม่จ๋า หนูขอโทษ หนูผิดไปแล้ว เสียงสะอื้นนั้นดังก้องไปทั่วลานหน้าบ้านที่เงียบงัน แต่ไม่มีเสียงตอบกลับใดๆจากท่านทั้งสอง
มะลิได้ใช้ชีวิตต่อไปอย่างเงียบเหงา เธอทำงานดูแลลูกสาว ที่ยิ่งโตก็ยิ่งทำร้ายจิตใจแม่หนักขึ้นทุกวัน เธอไม่กล้าพูดเรื่องพ่อแม่ให้ลูกฟัง เพราะความละอายยังฝังลึกในใจ วันหนึ่ง ขณะมองรูปเก่าของพ่อแม่ เธอนั้นก็ได้เอ่ยพูดเบาๆว่า พ่อจ๊าแม่จ๊า ต่อไปนี้ ลูกจะสอนหลานของพ่อแม่ให้เป็นคนดี แม้ว่าลูกจะไม่มีโอกาสทำกับพ่อแม่แล้วก็ตาม
และชีวิตของมะลิก็ดำเนินไปด้วยความเจ็บปวดและเสียใจตลอดกาล บาปกรรมที่เธอเคยทำไว้กับพ่อแม่กลับกลายมาเป็นเงาที่ตามตัวเธอไป และไม่มีวันสลาย รับข้อคิดดีๆจากนิยายเรื่องนี้ ใจที่ไม่เคยสำนึกบุญคุณพ่อแม่ สุดท้ายจะต้องเผชิญกับผลกรรมที่ย้อนกลับมาอย่างเจ็บปวดเสมอ จงรักและดูแลพ่อแม่ของเราก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป